ค่ะ สวัสดีค่ะ แพลวฉัตรลดาแสนเงิน เป็น marketing ของบริษัทไลน์ไปนะคะ ในส่วนของความเป็นมาบริษัทไลน์ไปคือเราเริ่มจากการเป็น trading นะคะ ตั้งแต่ปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด และดำเนินงานและได้รับความไว้วางใจจากลูกค้ามายาวนานจนณปัจจุบันนี้ประมาณ สิบสี่ ปีเต็ม เอ่อ โดยส่วนใหญ่แล้วกลุ่มลูกค้าที่เป็นของเราก็คือกลุ่มลูกค้า Oil and Gas โดยส่วนใหญ่หลักๆนะคะ แล้วก็มีกลุ่มลูกค้า Offshore Onshore และกลุ่มกลุ่มลูกค้า เอ่อ รายอาหาร เอ่อ บริษัทของเรานะคะ เป็นบริษัท เอ่อ เอเจนต์หรือ สต็อกกิสต์รายใหญ่ที่เก็บทั้งท่อ fitting และ flange มีทั้งคาร์บอนและสแตนเลส มีทั้งมีตะเข็บและไม่มีตะเข็บ ตอนนี้เรามีสินค้าที่เก็บในโกดังราวๆ ห้าพัน ตัน เอ่อ ในส่วนของ Product ของไทยเยอรมันที่เราเก็บและจัดจำหน่ายคือจะเป็นท่ออุตสาหกรรมค่ะ โดยเราเก็บหลักๆจะเป็นท่อสแตนเลสที่มีตะเข็บ ตัวนี้เราจะเก็บเป็นเกรด สามศูนย์สี่ มีทั้งเบอร์ สิบ และเบอร์ สี่สิบ โดยเก็บตั้งแต่ไซส์ครึ่งนิ้วจนถึง ยี่สิบ นิ้วค่ะ อันดับหนึ่งเลยคือที่ไลน์ไปเลือกสต็อกท่อของไทยเยอรมันโปรดักต์นี่คือเป็นเรื่องของราคาสินค้า เมื่อเทียบกับราคาตลาด ราคาสินค้าของ ที จี Pro ค่อนข้างดี เมื่อเทียบกับคุณภาพของสินค้าที่เขาส่งขายให้เราเนี่ยคือได้มาตรฐาน เนื่องจากว่าเขามีใบรับรองสินค้าที่ได้มาตรฐานสากล มอกครบทุกมาตรฐานค่ะ เอ่อ สิ่งที่แพรวประทับใจสำหรับ Product ไทยเยอรมันก็คือการบริการหลังการขาย เวลาที่เราขายสินค้าให้กับลูกค้าไปแล้ว เกิดความเสียหาย สมมุติว่าลูกค้านำท่อไปใช้ในพนักงานเกิดท่อรั่วขึ้นมา เอ่อ เราเป็นตัวกลางในการจำหน่ายสินค้าใช่ไหมคะ เราก็ต้องรับผิดชอบณจุดจุดนั้น แต่เราสามารถที่จะส่งเคลมโรงงานผู้ผลิตได้เลย แล้วเขาก็ service เราได้ค่อนข้างดีค่ะ ถ้าตอนนี้ที่เรามีโปรโมชั่นก็คือว่าถ้าลูกค้าซื้อครบทุกๆ สองหมื่น บาท up เราส่งฟรีให้ในจังหวัดระยองและก็เขตบริเวณใกล้เคียงค่ะ ค่ะ ณ ปัจจุบันนี้บริษัทไลน์ไปจำกัดก็เป็นตัวแทนจำหน่ายอย่างเป็นทางการของบริษัทไทยเยอรมันโปรดักต์จำกัดมหาชนนะคะ สำหรับลูกค้าที่สนใจท่อของไทยเยอรมันโปรดักต์หรือท่อสแตนเลสท่อที่ใช้ในงานอุตสาหกรรม สามารถติดต่อเข้ามาที่บริษัทไลน์ไปจำกัดได้เลยนะคะ ตาม contact ที่ขึ้นด้านข้างนี้ค่ะ ท่อสแตนเลสอันดับหนึ่งนึกถึง ที จี Pro ค่ะ